สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาแก้ไขปรับแต่ง รถรีโว่คันนี้ใหม่นะครับซึ่งรถของลูกค้านั้นเขาทำแหนบบนมาแต่ว่าลูกค้าแจ้งมาว่าเขา เวลาขับขี่นั้นแหนบตีกันเสียงดังนะครับ คันนี้โจทย์คืออยากบรรทุกได้สัก ประมาณ 2-3 ตันแล้วก็ไม่อยากจะให้แหนบตีกันเสียงดังนะฮะ2 นิ้ว 3 นิ้วสอดเลย <laughs> ก็ถือว่าเตี้ยนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้ดูทรงแหนบก่อนนะครับนี่ก็คือทรงแหนบของรถลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบน้ำหนักดูก่อนนะฮะว่า ใส่น้ำหนักไปแล้วเนี่ย แหนบจะอยู่ลักษณะแบบไหนอย่างไรและเดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขให้กับลูกค้าใหม่นะครับ โดยที่วิ่งแล้วจะไม่ให้แหนบตีกันเสียงดัง นะครับทั้งแหนบหน้าและแหนบหลังให้ดูนะครับ เป็นรถที่เป็น ทำแหนบบนมาตอนนี้ถ้าเรามือโยกรถเนี่ยนะฮะแหนบจะดังนะครับ แหนบจะตีกันนิดหน่อยดังแกรกแกรกแกรกนะฮะเดี๋ยวเราจะลองใส่น้ำหนักดูก่อนนะครับ อ่ะถอยหลังเลยครับ เราจะดูว่าแหนบทรงนี้ของลูกค้าเนี่ยนะฮะเขาบรรทุกน้ำหนักได้ประมาณที่เท่าไหร่นะครับ แต่จะบอกว่า3 นิ้วสอดเลย <laughs> แจ๋วครับนะฮะ ชุดแหนบบนครับ เตี้ยแปก เราสามารถที่จะทดสอบก่อนได้นะครับทดสอบน้ำหนักดูหรือว่าทดสอบดูทรงรถก่อนได้เพราะว่า เราอยากรู้ว่าแหนบชุดเนี้ยนะครับเขารับน้ำหนักได้ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วเราจะแก้ไขปรับแต่งอย่างไรนะครับ การทำรถของเราเราก็จะวิเคราะห์ก่อนนะฮะอ่านเกมก่อนครับ <laughs> อ่านเกมก่อนที่จะปรับแต่งรถนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ตอนนี้กำลังจะหย่อนน้ำหนักลงไปแล้วครับ ตอนนี้หย่อนน้ำหนักลงไปแล้วนะครับ1 ตันนะฮะ ทรายเข้าไปขูดกับ ตัวแหนบ นะฮะเราหย่อนน้ำหนัก1 ตันแล้วนะครับ มาดูซุ้มกันว่า ผ่านไหมนะฮะซุ้มเหลือประมาณแค่นี้ รีโวครับ ถ้าล้อที่ทางออกมานิดนึงเนี่ยนะฮะ เวลาที่หย่อนน้ำหนักลงไปแล้วเราจะเห็นก่อนว่า ถ้ารับน้ำหนักอีกเนี่ย ล้อมีโอกาสติดซุ้มนะฮะ แต่ว่าเมื่อเราหย่อนน้ำหนัก1 ตันเนี่ยเราจะเห็นว่ารถเตี้ยลงมาเยอะพอสมควร ถ้าจะบอกว่าเกือบนั่งนะครับ เกือบนั่งเพลาด้วยแล้วก็ล้อก็ติดซุ้ม เดี๋ยวเราจะลองทดสอบอีกสัก1 ตันนะฮะลูกค้าเดินหน้านิดนึงครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบอีกสัก1 ตันนะครับเรามาดูทรงรถกันก่อนนะฮะลูกค้าต้องการให้บรรทุกได้สัก2 ตันกว่าถึง3 ตันได้ยิ่งดีนะครับ แล้วก็อยากจะให้แก้เรื่อง แหนบตีกันเสียงดังนะฮะ โอเค ได้ครับไม่ยาก เดี๋ยวเรา ลองทดสอบน้ำหนักดูก่อนเพราะเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องแก้ไขปรับแต่งอย่างไรนะครับ สำหรับรถ รีโว่ Z Edition ครับสายย่อครับ จะมาแบบไหนมาเดี๋ยวแก้ให้ครับแก้ไขให้นะฮะ ขอดูชุดแหนบก่อนนะครับ แหนบก็รับน้ำหนักแล้วนะฮะ เนื่องจากแหนบของลูกค้าน่าจะเป็นแหนบ12มิลนะครับ ใช้12มิล3แผ่น ตอนนี้ลูกยางนั่งเพลาเกือบนั่งเพลานะครับเหลือแค่นี้เดียวเอง และผมมองว่า ลูกยางนั่งเพลานั้นเนี่ยอาจจะยังไม่นั่งนะครับ โดยที่ล้อเนี่ยอาจจะติดซุ้มก่อน โอเคอ้าวถอยเลย ก็น่าจะติดครับนะฮะเห็นไหมครับ เราหย่อนน้ำหนัก โอเคหย่อนไว้เงี้ยก่อน เนี่ยฮะเราจะได้เห็นไหมครับว่าเมื่อหย่อนน้ำหนักไป2ตันแล้วเนี่ยล้อติดซุ้มเลยนะครับ ซึ่งลูกยางของเขาเนี่ยสั้นไปนิดนึงนะฮะลูกยางเกาะเพลานะ ไม่ต้องเอารถออกนะ เราจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ลูกยางที่เป็นลูกยางนั่งเพลาเขาจะค่อนข้างสั้นนะครับ พอลูกยางนั่งเพลาสั้นเนี่ย มันก็จะทำให้ล้อติดซุ้มก่อนนะครับ ล้อก็จะติดซุ้มก่อนเห็นไหมครับให้ดูนะ นี่ฮะ เป็นล้อ14นะครับ ดังนั้น ลูกค้าตั้งโจทย์ให้เรานะครับคืออยากบรรทุกได้สัก2ตันหรือ2ตันกว่าโดยที่ไม่ให้ล้อติดซุ้มนะฮะหนึ่งอย่างนะปัญหาที่เราจะต้องแก้คือ1เรื่องล้อติดซุ้ม2เรื่องทรงแหนบที่จะทำให้บรรทุกได้2ตันกว่า โดยที่ไม่ให้นั่งเพลา และไม่ให้แหนบตีกันเสียงดังนะครับ โจทย์ของเราก็คือมีอยู่3ข้อนะครับข้อแรกก็คืออย่าให้ล้อติดซุ้ม นะฮะอย่าให้นั่งเพลา นะฮะให้แหนบรับได้น้ำหนักถึง2ตันกว่า แล้วก็อย่าให้แหนบตีกันโอเคได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ อย่างนี้ก็ไม่ยาก โอเค เราจะดูว่า ไหนขอดูฝั่งทางนี้นิดนึง นะฮะตอนนี้เราน้ำหนักกดแล้วนะ2ตันนะฮะเห็นไหมครับเพราะว่า ล้อขึ้นไปติดซุ้มนะครับ เนี่ยโจทย์ที่เราจะต้องแก้นะครับเราจะได้รู้เลยว่ารถคันนี้ บรรทุกน้ำหนักตอนนี้อยู่ประมาณได้แค่ไม่เกิน2ตันนะครับ ก่อนที่จะทำรถเราก็ลองทดสอบน้ำหนักใส่รถดูก่อนเนาะแล้วเราจะได้เห็นค่าว่า น้ำหนักที่อยู่บนรถ2ตันเนี่ยรถเขาจะเป็นทรงไหนนะครับ ในเมื่อเป็นทรงนี้แล้วเราจะต้องแก้ไขอย่างไรเราก็อ่านเกมกันก่อนโอเคเดี๋ยวปรับแต่งคันนี้แล้วเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับว่าเราจะแก้ไขแบบไหนอย่างไรให้บรรทุกได้สัก2ตันกว่านะครับโดยที่ไม่ให้ล้อติดซุ้ม และไม่ให้แหนบตีกันเสียงดังฝากไว้ด้วยครับ เราจะให้ลูกค้าลองดูนะว่าเวลาขับขึ้นเนินแล้ว ขับขึ้นทางต่างระดับ เสียงมันดังนะครับ โอเค แหนบมันจะตีกันกระทบกันนะฮะ มาครับเดี๋ยวเราแก้ไขให้ใหม่คันนี้ฮะ คันนี้เดี๋ยวเราจะแก้ไขนะฮะซึ่งเราก็คุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าบอกว่า รถคันนี้นะครับอยากให้เตี้ยเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้งานแต่ว่าไม่อยากจะให้แหนบตีกันเสียงดังซึ่งเดี๋ยวเราจะตัดไล่ระดับแหนบใหม่นะครับ ไม่ให้แหนบตีกันเสียงดัง นะฮะลูกค้าให้เราแก้ไขเรื่องแหนบตีกันเสียงดังนะครับแต่ว่าน้ำหนักที่บรรทุกเนี่ยระดับ1ตันหรือ1ตันกว่าเนี่ยลูกค้าก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เราไม่ได้เติมแหนบนะฮะเราไม่ได้เติมแหนบเข้าไป เพราะว่าถ้าอยากได้น้ำหนักก็ต้องเติมแหนบใช้แหนบ20มิลจะดีกว่าจะรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ โอเคงั้นโจทย์คันนี้ก็เหลือแค่ข้อเดียวก็คือแก้ไขไม่ให้แหนบตีกันเสียงดังนะครับซึ่งลูกค้าจะเอาทรงนี้ นะฮะจะเอาทรงนี้ก็คือทรงเตี้ยนะครับ ใช้ทรงเตี้ยโอเคได้ครับงั้นเดี๋ยวเราปรับแต่งแก้ไขคือการตัดไล่ระดับแหนบให้ใหม่นะครับเพื่อไม่ให้แหนบตีกันเสียงดังนะครับโอเคแต่ลูกค้าอยากได้เตี้ยอยากได้ทรงนี้ด้วยนะครับอ่ะจัดไปครับนี่ก็คือทรงแหนบชุดใหม่ที่เราปรับแต่งให้นะครับ เราทำการ ตัดไล่หัวแหนบให้ใหม่นะครับ ตัดไล่ให้ใหม่ ให้ดูฮะ ตัดไล่ให้ใหม่แล้วก็ดัดให้ smooth กับแหนบชิ้นบนนะครับซึ่งแหนบรถลูกค้ามานั้น แหนบเปิดนะฮะซึ่งไม่สนิทกัน เราก็ทำการดัดให้ใหม่เลยให้สนิทสนิทแบบนี้เลย ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะฮะ ตัดไล่ระดับด้วยแล้วก็ดัดแหนบให้สนิทกันใหม่ แล้วเวลาใส่ไปจะได้สวยนะครับแล้วก็แหนบจะได้ไม่มีอาการตีกันเสียงดังเพราะว่าถ้าแหนบ ระดับ12มิล นะครับหรือว่าแหนบบางเนี่ยถ้าเราให้แหนบมันเปิดมีช่องลมเนี่ยนะครับบางครั้งเวลาที่เข้าไปอยู่ในรถแล้วเนี่ยแหนบมันจะตีกันเสียงดัง นะฮะ ตัดไล่ระดับนะครับหนึ่งอย่างแล้วที่เราทำลงไปก็คือตัดไล่ระดับ แล้วก็ดัดให้ smooth กันแบบนี้สนิทกันหมด นะครับดัดให้สนิทกันแบบนี้จะได้สวยๆก็ถ้าใส่รถแล้วเนี่ยแหนบชุดบนเขาจะห้อยลงมานิดนึงซึ่งแหนบตัวนี้จะไม่ชิดกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งเราก็หนุนก้อนเหล็กเข้าไป ให้มันสูงขึ้นนะครับ เพื่อจะให้แหนบชุดล่างกับแหนบชุดบนเขาห่างกันนะครับ แต่เราจะทำการใช้ก้อนเหล็กหนุนเนี่ยด้านหลังจะให้เหล็กยาวกว่านะครับ ซึ่งตัวแป้นเต้าแหนบเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะใส่เหล็กรัดแหนบเข้าไปด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้แหนบบิดนะครับ ถึงทำเป็นแหนบบนแบบนี้ถ้าเราไม่ใส่เหล็กรัดแหนบนะฮะบางครั้งก็มีโอกาสที่แหนบจะบิดได้ ดังนั้นเราจะใช้ก้อนเหล็กหนุนนะครับ ประมาณ1นิ้วนะฮะ1คือ ให้แหนบมันลอยห่างจากกัน นะครับ เพื่อจะให้มันมีช่องว่างมากขึ้น เพื่อจะให้แหนบมันไม่กระทบกัน ในขณะที่มันขึ้นลงมันจะต้องขึ้นลงพร้อมกันแบบนี้นะครับ มันจะไม่ตีกันหนึ่งอย่างละเราใช้ก้อนเหล็กหนุนประมาณ1นิ้ว2ก็คือก้อนเหล็กเราจะให้ยาวมาทางด้านหลังนิดนึงเพื่อจะใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดเข้าไปด้วย แหนบก็จะอยู่ประมาณทรงนี้นะครับนะฮะแก้ไขให้ใหม่ ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ การรับน้ำหนักก็ไม่น่าจะเพี้ยนไปกว่าเดิม เพราะว่าการตัดไล่แหนบสั้นแล้วก็ดัดแหนบให้ smooth กันเนี่ยน่าจะรับน้ำหนักได้ดีพอสมควร ซึ่งแหนบยิ่งสั้นผมคิดว่าการรับน้ำหนักเขายิ่งน่าจะดีกว่าเดิม เพราะว่าของเดิมเขาแหนบเขายาวนะครับ เราทำการตัดไล่ระดับให้ใหม่ ตัดเฉพาะ3ตัวล่างนะครับ ซึ่งตัวบนเราไม่ได้ตัดตัวบนก็มีมาอยู่แล้ว ก็แก้ไขให้ใหม่ ก็น่าจะดีกว่าเดิม เรื่องเสียงน่าจะหายไป เรื่องการรับน้ำหนักอาจจะได้เท่าเดิม แต่เมื่อเราหนุนก้อนเหล็กขึ้นมาสูงแล้วนะครับ ใช้ก้อนเหล็กหนุนสูงประมาณ1นิ้ว ซึ่งมันต่างจากของเดิม ของเดิมเขาจะมี แหนบ12 มิลหนุนมานะครับ นั่นหมายความว่ารถเนี่ยจะย่อไปมากกว่าเดิม เราก็จะทำการแก้ไขคือรถลูกค้าเนี่ยเขาย่อระดับ2นิ้ว ไม่เกิน3นิ้วสอดอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเราใส่ก้อน หนุนไปประมาณ1นิ้วเนี่ยรถมันจะต่ำลงมามากกว่าเดิมนิดนึง ดังนั้นเราก็จะเปลี่ยนตรงเตงช่วยนะครับ ก็คือจะต้องเอาตรงเตงสูงใส่ อันนี้เป็นตรงเตงเดิมนะครับ เราต้องเปลี่ยนเอาตรงเตงสูงใส่เพื่อจะบวกลบกันให้มัน ได้เท่ากับตัวใกล้เคียง standard มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเราหนุนตัวนี้มารถจะยิ่งโหลดไปอีก ดังนั้นเราก็เปลี่ยนตรงเตงช่วยเพื่อจะให้รถมันมีช่วงยืดหยุ่นได้เท่าเดิมประมาณนั้น ตรงเตงเดิม6นิ้ว เราน่าจะใช้7นิ้ว เนี่ยฮะก็ประมาณนี้นะ แหนบที่เรา ทรงแหนบที่เราแก้ไขให้ใหม่จะอยู่ประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลองเอาน้ำหนักใส่ไปดูนะฮะว่ามันจะได้ดีกว่าเดิมไหมซึ่งคันนี้เราลอง ทดสอบน้ำหนักตอนที่เรายังไม่ได้ทำนะฮะ น้ำหนักอยู่ที่2ตันเนี่ย ล้อติดซุ้มนะครับ ซึ่งล้อเขาก็จะเฉียดฉิวซุ้มมากซึ่งติดซุ้มนะฮะ แต่ผมคิดว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าท้ายมันสูงขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับก็น่าจะล้อไม่ติดซุ้ม รีโว่ก็ทำมาต่ำถ้าทำมาตรงๆอย่างนี้ก็น่าจะดีเนี่ยทำ slope ลงอ่ะ <laughs> แต่ส่วนใหญ่พอล้อติดปุ๊บก็ไอ้ตรง slope ลงก็หายนะส่วนใหญ่มันติดบังโคลนครับ แต่ว่าตรงเนี้ยจริงๆถ้าเขาทำเว้าแทงขึ้นข้างไปข้างบน รถรุ่นใหม่ๆทำไมไม่ทำแก้มพับมาให้เสร็จเนาะ <laughs> ถ้าทำแก้มพับมาให้เสร็จก็น่าจะดีนะครับสำหรับรถรุ่นใหม่ๆนะ เพราะว่าเวลาใส่ล้อไปล้อจะได้แทงขึ้นข้างบนได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะนี่ครับก็คือการแก้ไขทำ ชุดแหนบบนให้ใหม่นะครับ สังเกตดูนะว่าเราจะทำได้ สวยนะครับคือการดัดแหนบให้มัน smooth กันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับมองแล้วมันจะได้สวยงาม ถ้าแหนบไม่เปิดมองก็จะได้สวยงามมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราปรับแต่งแก้ไขแล้วเดี๋ยวเรา จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะฮะสำหรับแหนบบนคันนี้นะครับเราแก้ไขให้ใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็ปรับแต่งชุดแหนบบนให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมาดูว่าเราแก้ไขอะไรไปบ้างนะครับ คือ1เราตัดไล่ระดับแหนบให้ใหม่นะฮะตัดไล่ระดับแหนบให้ใหม่ แล้วก็ ใส่ก้อนเหล็กเข้าไปนะครับเพื่อให้หัวมันยาวออกมาเพื่อจะใส่เหล็กรัดแหนบได้เพื่อป้องกันไม่ให้แหนบบิดนะครับ ถ้าเราใส่เหล็กรัดแหนบในโอกาสที่แหนบจะบิดก็มีน้อยนะครับ ตอนนี้จะเป็นก้อนเหล็กตันนะครับ รถลูกค้าใส่ เหล็กโหลดปรับองศามาด้วยนะครับ แหนบด้านหน้าก็จะอยู่ประมาณทรงนี้นะฮะนี่ฮะ เดี๋ยวเราปล่อยรถลงมาเดี๋ยวลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับว่ามันมีช่องโหว่นะครับแหนบมันจะไม่ตีกันแล้วแบบนี้เสียงดังนะครับมันจะไม่เกิดขึ้น แหนบจะอยู่ประมาณทรงนี้เลย ให้ดูครับ เดี๋ยวปล่อยรถลงมาก็จะอีกแบบหนึ่งนะฮะตอนนี้รถขึ้นห้อยอยู่ก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ ชุดแหนบก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แหนบบนครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับ FC หลายๆท่านนะฮะที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็แชร์ไปนะครับมีหลายคนที่อยากทำตามอย่างนะครับหรือว่าเอาไปเป็นตัวอย่างนะครับซึ่งเพื่อนๆที่มีรถคอกหรือว่ามีรถเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ทำเองได้ครับไม่ยากนะฮะ หาแม่แรงขึ้นดีๆแล้วก็ลองดูตัวอย่างเอาก็ได้นะครับซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็คงจะทำกันได้แหละครับนะฮะมันไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็จะทำขารับไว้เห็นไหมครับใช้เหล็กกล่อง เป็นกล่องปรับองศาด้วยนะครับกล่องโหลดปรับองศา นะฮะแล้วก็เอามาเชื่อมกับตรงคัสซีเนาะ พ่นสีสักนิดนึงก็จะดีครับนะฮะ โอเค เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราปล่อยรถลงมาเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูนะว่า ทรงรถจะอยู่ ทรงไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเอาน้ำหนักใส่สัก2 ตันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าการรับน้ำหนักของเขานั้นจะผิดเพี้ยนมากกว่าเดิมไหมนะฮะ เราเปลี่ยนตรงเตงทางด้านหลังให้ยาวกว่าเดิมประมาณ1 นิ้วด้วยนะครับเพราะว่า เราใส่ก้อนเหล็กเข้าไปนะครับ ก้อนเหล็ก1 นิ้วเข้าไปเพื่อจะเปิดช่วงเด้งให้แหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างให้ห่างกัน ไม่ให้กระทบกันเสียงดังนะฮะถ้าเรา ถ้าเราไม่เซตให้มันห่างกันมันจะมีเสียงดังทันที นะฮะ หรือว่าถ้าจะเป็นแหนบก็เอาแหนบตัดไล่ระดับสัก2แผ่นก็ได้เป็น12มิลสัก2แผ่นเอามาฝางคือให้มันได้ระดับแต่ทีนี้ผมใช้เหล็กก้อนเลยดีกว่าง่ายดีนะครับแล้วก็มันก็สามารถที่จะ ใส่เหล็กรัดแหนบเข้าไปได้นะครับ เอาเลย นี่ครับมาให้ดูนะฮะ เดี๋ยวรถก็จะเหลืออยู่ประมาณสูงกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวเรากดน้ำหนักนะฮะแหนบก็จะลงมาอีกนิดนึงเพราะว่าตอนนี้รถเพิ่งลงจากคอยนะครับ ช่วงล่างก็อาจจะยังดูสูงอยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราใช้น้ำหนักกดดู ทรงแหนบเป็นแบบนี้เลย ให้ดูครับ นะฮะ ทั้งสองข้างนะครับ รถก็ยังแลสูงสูงนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้น้ำหนักกดดูอ่ะ เดี๋ยวลองให้ลูกค้าถอยหลังแล้วลองน้ำหนักกดสักนิดหนึ่งเดี๋ยวรถก็จะแหนบชุดล่างเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะห้อยลงมาอีกนิดนึงนะครับทรงก็จะไม่ผิดเพี้ยนมากกว่าเดิมสักเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบน้ำหนักกันครับ รีโว่ครับสายย่อ แน่นอนจริงๆ รีโว่ครับคันนี้แหนบบนนะครับนะฮะเราทำรถเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าการบรรทุกนั้นจะเป็นอย่างไรนะฮะคันนี้เราปรับแต่งช่วงล่างให้นิดนึงครับ ลูกค้าไม่อยากให้แหนบกระทบกันเสียงดังนะครับ แก้ไขเรื่องแหนบมันตีกันเสียงดังนะครับแล้วก็แก้ไขช่วงล่างแหนบให้ใหม่อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค ลองถอยหลังขึ้นลองถอยหลังเดินหน้าขึ้นเอาตรงนี้สักรอบหนึ่งให้ผมดูนิดนึงอยากรู้ว่ามันดังไหม โอเค อ้าวถอย ถอยครับถอย โอเคไม่ดังแล้วนะ <laughs> แจ๋ว ไม่ดังแล้วครับนะฮะ แหนบไม่ตีกันเสียงดังแล้วตอนนี้เราทำรถเสร็จแล้วนะครับเราจะลองทดสอบน้ำหนักกันนิดนึงนะฮะว่าเวลาบรรทุกแล้วจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับ นี่เราก็จะทำการหย่อนน้ำหนัก1ตันแรกนะครับ เอาลงไปบนรถนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของแหนบบนกันครับอ้าวเอาลงเลย ให้ดูนะครับ ซึ่งลูกยางจริงๆด้านหลังเนี่ยจะต้องใส่ให้สูงกว่านี้นิดนึงนะฮะแต่ว่าของรถลูกค้าเขาใส่ลูกยางมาแล้วนะครับ ลูกยางหลังจะรับช้าเห็นไหมครับ พอเมื่อรับช้าเนี่ยนะฮะรถมันนิ่มจริงแต่ว่ามันจะรับน้ำหนักได้น้อยนะครับเพราะว่าแหนบชุดบนเราทำงานช้านะครับ ประมาณนี้นะฮะ แหนบชุดบนจะทำงานช้านิดนึง ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ1นิ้ว นิดหน่อยนะฮะ ดูจากจุดลูกยางนั่งเพลาเดี๋ยวเรามาดูล้อกันนิดนึงนะครับล้อจะอยู่ห่างประมาณไหน ล้อก็ห่างประมาณนิ้วกว่าๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูอีก1ตันนะฮะ ซึ่งคันนี้รถลูกค้าเขาต้องการเอาทรงนะครับเขาไม่ได้ต้องการบรรทุกน้ำหนักเยอะนะครับเขาต้องการให้ได้สักไม่เกิน2ตันนะฮะเพราะว่าเขาบรรทุกน้อยแต่เขาต้องการได้ทรงครับ แต่เมื่อกี้1ตันแรกนะครับพอยกขึ้นไปอีก1ตันน่ะ ใส่น้ำหนักไม่ได้ครับพอจะผ่อนน้ำหนักลงมาอีก1ตันนี่นั่งเพลาไปแล้วครับล้อติดซุ้มไปแล้วนะฮะแต่อันนี้คือลูกยางเขาด้านหลังเขาจะรับช้าไปนิดนึงนะครับ เขาไม่ได้ใช้วิธีการเจาะแหนบนะครับคือถ้าเจาะแหนบเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ลูกยางได้นะฮะแต่ทีเนี้ยเขาไม่ได้เจาะแหนบคันนี้คือเขาใช้ลูกยางไปเชื่อมเลย นะฮะใช้ลูกยาง มาเชื่อมเลยดังนั้นไอ้ลูกยางมันห่างจากตัวบนเยอะนะครับมันก็เลยทำให้แหนบชุดบนเรารับน้ำหนักช้า นะฮะรถมันก็จะบรรทุกได้น้อยแต่ว่ามันก็มีข้อดีตรงช่วงยืดหยุ่นมันได้เยอะมันก็จะได้นิ่มนะครับ ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบที่2ตันดูนะครับก็ ถ้าแหนบตรงเนี้ยคิดว่าระดับ2ตันเนี่ยก็จะเกือบชิดไม่ชิดแหล่นะครับ เพราะว่าลูกยาง ตัวข้างหลังเขาเนี่ยค่อนข้างรับช้าแต่ตัวข้างหน้าเขารับไวนะครับตัวข้างหน้าเขารับได้โอเคอ่ะลองถอยดูครับ แต่ทรงนี่ต้องบอกว่าได้เลยครับได้ใจ เตี้ยๆแบบนี้เลยครับ <laughs> รีโวครับรีโว เรากำลังจะหย่อนน้ำหนักตันที่2ลงไปนะครับ น้ำหนักตันที่2ถูกกดลงมาแล้วนะครับนะฮะดูครับ นี่ฮะก็ต้องบอกว่า2ตันนะครับตอนนี้นะฮะ ซึ่งลูกยางตัวหลังเนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยคือมันรับน้ำหนักช้านะครับ จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนลูกยางใหม่เพื่อให้รับเร็วแต่ว่าถ้าให้รับช้าก็ไม่เป็นไร ให้รับช้าก็ไม่เป็นไรแต่ว่า มันได้นิ่มแต่ว่าคือการบรรทุกมันจะได้น้อยนะครับแต่ตอนนี้คือไม่ถูกแล้วนะฮะ ซึ่งการรับน้ำหนักจะดีกว่าเดิมซึ่งตอนแรกที่เราลองกดน้ำหนัก2ตันเนี่ย ติดเลยครับนะฮะ ติดตั้งแต่หย่อนลงมาได้นิดเดียวมันก็ติดแล้วแต่ตอนนี้2ตันไม่ติดนะครับ2ตันไม่ติด แต่ถ้าจะให้ดีนะครับก็คือต้องใส่ลูกยางหลัง ลูกยางแหนบตัวหลังเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าให้มันสูงขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับลูกยางตัวนี้นะผมให้ดูครับ เพราะว่าลูกยางตัวนี้เขารับช้านะฮะและลูกยางเขาบี้ด้วยเห็นไหมครับ ถ้าเราเปลี่ยนลูกยางตัวนี้แค่นั้นแหละมันก็สามารถที่จะรับน้ำหนักได้ไวขึ้นและระดับ2ตันก็ใส่ได้แบบสบายๆครับ เวลาเราเซ็ตก็เราก็จะดูจุดแก้ไขให้นะครับนี่ฮะแต่ต้องบอกว่าก็โอเคนะรถอยู่ทรงเดิมหรืออาจจะสูงขึ้นกว่าเดิมไม่เกิน1เซนนะครับแต่เราสามารถที่ทำให้แบกน้ำหนักได้ด้วยแล้วก็ แหนบรับรองว่าไม่ตีกันเสียงดังแน่นอนแหนบมันจะห่างกันเห็นไหมครับ นี่ฮะแหนบมันห่างกันแล้ว ไม่ติดกันแล้วนะครับ อาจจะมีถูซุ้มนิดหน่อยถ้าอยู่ในทรงนี้แต่ว่าถ้าลูกค้าไปทำซุ้มช่วยอีกนิดนึงก็ไม่เป็นไรเลยครับก็ถือว่าทรงนี้ก็ใช้ได้แล้วนะฮะประมาณนี้นะครับ ก็รอเลย รอบแรกเราลองเทสไปแล้วนะครับ1 ตันนิดหน่อยนั่งไปแล้ว แต่รอบนี้ เรากดน้ำหนักที่2 ตันไม่นั่งนะครับ เหลือนิดหน่อยแต่ว่าก็ ถ้าอยากจะให้ได้ดีกว่านี้ก็คือต้องเปลี่ยนลูกยางหลังนะครับใช้ลูกยางหลังให้สูงขึ้นมากกว่านี้อีกนิดนึงก่อนนะครับรถก็จะ ไม่เตี้ยขนาดนี้แล้วก็สามารถที่จะบรรทุกได้แล้วก็ให้มีช่วงเด้งได้นิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้ช่วงเด้งแทบจะเหลือน้อยมากนะครับแต่ก็ถือว่า2 ตันเนี่ยของเขาไม่นั่งนะตอนแรกมานี่ก็คือเทสน้ำหนักแค่ตันกว่านี่คือลงไปนั่งเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาของลงแล้วเดี๋ยวจะชี้จุดให้ดูว่าลูกยางหลังเนี่ยก็จะรับช้ากว่าลูกยางหน้านะครับเพราะว่า ลูกยางหลังในตัวนี้ถ้าจะเปลี่ยนก็จะต้องเจียออกนะครับ แล้วเราก็ใส่ลูกยางให้มันสูงขึ้นประมาณนั้นเนี่ยลูกยางต้องสูงขึ้นเป็นประมาณนี้ครับ มันถึงจะทำให้แหนบรับน้ำหนักได้ไวขึ้นตอนนี้แหนบข้างหน้ามารับน้ำหนักก่อนนะฮะ โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเอาของลงก่อนนะครับ อันนี้ครับนี่ฮะรถเปล่าๆรถเบาๆก็จะอยู่ทรงนี้นะครับนี่ฮะลูกยางตัวด้านหลังนะครับลูกยางด้านหลังเขาจะห่างจากคัสซีเยอะนะครับ ซึ่งลูกยางห่างจากคัสซีเยอะเนี่ยข้อดีก็คือทำให้รถนิ่มทำให้รถยืดหยุ่นได้เยอะนะครับแต่ว่าการรับน้ำหนักของแหนบชุดบนเราจะได้การรับน้ำหนักช้าดังนั้นน้ำหนักที่เรารับนั้นมันก็ไม่ได้เต็มที่นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนนะฮะหรือว่าเราแก้ไขเปลี่ยนลูกยางตัวนี้ใหม่ให้สูงขึ้นนะครับเพื่อจะให้รับไวขึ้นมันก็จะ ดีกว่านะครับเพื่อจะให้รับน้ำหนักได้เยอะแต่ถ้าลูกค้าก็ไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องการรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ ทรงนี้ก็ใช้ได้แล้วครับนะฮะ ขับเบาก็จะนิ่มตามปกติเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูชุดแหนบนะครับว่าแหนบของเราเนี่ยนะฮะไม่ถูกกันเห็นไหมครับ ที่เราทำไปใหม่นะฮะแก้ไขให้ใหม่คือแหนบไม่ถูกกันแล้วนะครับเห็นไหมครับ ทั้งซ้ายและขวานะฮะ ไม่ถูกกันแล้วเขาจะห่างลอยจากกันนะครับเพราะเราใช้ เหล็กหนา1 นิ้วเข้าไปคั่นนะครับอาจจะให้ดูทางด้านนี้นะฮะเห็นไหมครับว่า ลูกยางห่างจากคัสซีตัวนี้นะครับลูกยางห่างจากแท่นรับเนี่ยประมาณ1 นิ้วแต่ด้านหลังเนี่ยห่างประมาณ2 นิ้วเลยซึ่งเราต้องเซตให้มันใกล้เคียงกันก็คือการใช้ลูกยางตัวนี้นะครับแต่ของผมมาบังเอิญว่าไม่มีลูกยางเรื่องๆนะฮะเห็นไหมครับว่าแหนบมันจะต้องลอยห่างจากกันอย่างนี้ เวลาขับรถเบามันจะได้แหนบไม่ตีกันนะครับคือพูดง่ายๆแหนบมันจะได้ไม่ตีกัน มันจะได้ไม่ดังโค้งเค้งโค้งเค้งนะฮะ ประมาณนี้นะครับถ่ายให้ดูนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทำเองก็ลองทำเองดูได้ครับมันไม่ได้ยากนะครับ <laughs> แต่ผมไม่ค่อยรับทำนะครับแต่ถ้าแก้ไขให้นะแก้ไขได้นะครับ <laughs> แต่ไม่ค่อยอยากจะรับทำเพราะว่ามันค่อนข้างยุ่งยากอยู่เหมือนกัน <laughs> เรื่องเยอะนะฮะดูก็ซุ้มก็จะอยู่ประมาณนี้นะขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพราะทีแรกของลูกค้าเนี่ยประมาณไม่เกิน3 นิ้วสอดนะครับเนี่ยฮะเนื่องจากการที่เราเปลี่ยนตรงเตงให้สูงขึ้นนะครับรถก็จะลอยขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับแต่ก็คือทรงเนี้ยจะมีช่วงนิ่มช่วงยืดหยุ่น แล้วก็แบกน้ำหนักได้ประมาณ2 ตันโดยที่ ล้อไม่ติดซุ้มเหลืออีกนิดนึงนะครับแต่ถ้าลูกค้าทำซุ้มสักหน่อยนึงมันก็จะสวยเลยนะครับมันก็จะ มุดๆเข้าไปได้หน่อยนะฮะ โอเคนะ เรียบร้อยนะครับส่งงานครับขอบคุณมากๆครับ ตอนนี้เราก็ปรับแต่งแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็อยากจะให้โชเฟอร์เดี๋ยวผมจะนั่งหลัง <laughs> เดี๋ยวผมนั่งหลังอ่ะ ลองขับลุยให้ผมดูหน่อยดูที่ว่ามันจะดังไหมทีนี้นะฮะ อยากลองดูครับนะฮะไปเลยครับ เราเซตแหนบแล้วเราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า เวลาลูกค้าเอาไปวิ่งเนี่ยมันยังดังเหมือนเดิมไหม เขาเคยวิ่งแล้วมันดังนะครับตอนนี้ลองดูนะครับ ฟังดู ฟังดูดึบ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  ดึบดึบกระแทกครับดึบดึบดึบ <laughs> กระแทกแล้วครับกระแทกแล้วครับดึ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 บไม่ดังนะครับแหนบไม่ดังไม่ตีกันแล้วนะครับ ไปนู่นเลยก็ได้ครับไปกลับรถข้างหน้านู่นนะฮะ ไปเลย ดึบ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  ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ลองวิ่งดูครับ <laughs> คือผมก็อยากรู้ไงนะว่าแหนบมันตีกันเสียงดังมันดังยังไงนะครับผมว่าไม่ค่อยได้รับปรับแต่งนะครับกลับรถตรงนี้เลยก็ได้ครับ ผมถามลูกค้าหน่อยใช้ได้ไหม
ได้ครับ ดีนะครับ
แต่ก่อนถ้าเป็นอย่างนี้นี่เปิดกระจกไม่ได้เลยใช่ไหม
ดัง ครับผมจะดังอีทอันนี้นะครับ
<laughs> ตอนนี้ไม่ดังนะ
ครับผม
วิ่งยังไงให้ดังนะครับถ้าไม่กระแทกแรงๆจนเกินไปผมคิดว่าไม่น่าจะดังนะครับนะฮะเดี๋ยวลูกค้าขากลับมาลองลูดอีกสักนิดนึงนะผมอยากฟังดูว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวให้ลูกค้าลูดดูเลยครับ แล้วเรามาฟังเสียงแหนบกันนะฮะเรามาฟังเสียงแหนบกันนิดนึง <laughs> ก็อยากรู้นะว่ามันดังยังไงนะครับ <laughs> ต้องระวังครับต้องระวังเดี๋ยวผมปากแตกนะครับเดี๋ยวผมปากแตกลูดแล้วครับนะฮะทางผมนี่ขรุขระ นี่นะฮะกระแทกเข้าไปครับไม่เป็นไรนะครับไม่มีเสียงดังนะครับ แหนบไม่ตีกันนะครับตุ้ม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  เรื่องความแข็งอาจจะมีบ้างครับอันนั้นเป็นเรื่องปกติของแหนบบนนะครับนะฮะ โอเค อ่ะโอเคช้อยนี้นะครับคือ ถ้าอยากจะได้น้ำหนักก็คือการเปลี่ยนลูกยางตัวนี้ให้สูงขึ้นนะครับคือบังเอิญนะผมไม่มีลูกยางตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาใช้วิธีการเชื่อมถ้าเป็นการเจาะแหนบมาเนี่ยผมจะใช้ลูกยางให้สูงขึ้นก็ใช้ได้ครับก็แค่หนุนลูกยางมาขึ้นแต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสนะครับได้ทรงนี้แล้วก็สามารถที่จะแบกน้ำหนักได้2 ตันพอได้ครับนะฮะแหนบไม่ตีกันแล้วนะครับลอยจากกันเห็นไหมครับ อ่ะลูกค้าตอบโจทย์ไหมขอบ
ครับ
<laughs> ใช้ได้นะยกนิ้วให้ผมหน่อยโอเคนะใช้ได้นะวิ่งยังไงให้เสียงดังทีนี้ไม่ดังแล้วนะ
ครับ
โอเคมาตอนแรกนี่ลูกค้าบอกว่าป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไปหมดเลยนะฮะ อ่ะลองเอาไปใช้ดูครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ลองเอาไปใช้ดูนะฮะ รถก็จะอยู่ประมาณทรงนี้แหละครับนะฮะก็คือย่อในระดับหนึ่งนะครับก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าย่อจ๋า แต่ถ้าอยากจะให้ย่อไปมากกว่านี้อีกก็สามารถทำได้นะครับก็แค่เปลี่ยนตรงเตงหลังให้สั้นลงนะครับมันก็ย่อลงไปมากกว่านี้อีกได้แล้วก็ลูกค้าก็แค่ไปทำซุ้มช่วยอีกนิดหน่อย ก็ให้เตี้ยลงไปกว่านี้อีกได้นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับทำรถให้กับลูกค้าแล้วลูกค้า happy ก็ถือว่าโอเคแล้วครับขอบคุณมากๆครับ เรียบร้อยหนึ่งลำ แหนบบนครับแหนบบนโอเคเดินทางปลอดภัยนะครับแหนบไม่ตีกันเสียงดังแล้วครับลูกค้าพอใจครับ